มาว่าในส่วนของเส้นประสาทไขสันหลังกันต่อ ก่อนอื่น เรามาดูสองฉาดนี้ โดยฉาดแรกจะแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของกระดูกสันหลัง ซี่ต่างๆ และบริเวณต่างๆ และเส้นประสาทไขสันหลัง แต่ละเส้น หรือแต่ละกลุ่ม ว่าครอบคลุมไปถึงอวัยวะใดของร่างกาย และยังแสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ของอาการเจ็บป่วย ที่มีความเกี่ยวพันกับเส้นประสาทกลุ่มนั้นๆ ส่วนฉาดที่2จะแสดงให้เห็นถึงว่า เมื่อมีการเคลื่อนของกระดูกสันหลังซี่ใด จะเกี่ยวข้องกับอวัยวะใดของร่างกาย รวมทั้งความน่าจะเป็นของอาการเจ็บป่วยใด จะเกิดขึ้นจากการเคลื่อนของกระดูกสันหลังซี่ใด เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดของเส้นประสาทไขสันหลัง และกระดูกสันหลัง บริเวณคอกันก่อน ในบริเวณคอ เส้นประสาทไขสันหลัง ตั้งแต่ C1 ถึง C4 จะครอบคลุมถึงบริเวณต่อไปนี้คือ หลอดเลือดในสมอง ตา ต่อมน้ำตา ต่อมน้ำลายหน้ากกหู หนังศีรษะ ฐานกะโหลกศีรษะ กล้ามเนื้อคอ และกระบังลม ส่วนเส้นประสาทไขสันหลัง ตั้งแต่ C5 ถึง C8 จะครอบคลุมถึงบริเวณต่อไปนี้คือ กล้ามเนื้อคอ ไหล่ ข้อศอก แขน ข้อมือ มือ นิ้ว หลอดอาหาร หัวใจ ปอด และหน้าอก และอาการเจ็บป่วยที่มีความเป็นไปได้ ที่จะเกี่ยวข้องกับเส้นประสาทบริเวณคอ มีดังนี้คือ อาการปวดหัว ปวดหัวไมเกรน เวียนศีรษะ บ้านหมุน ไซนัส ภูมิแพ้ เป็นหวัด อ่อนเพลีย มีปัญหาการมองเห็น น้ำมูกไหล เจ็บคอ คอแข็ง คือก้มศีรษะไม่ได้ ไอ โรคที่เกิดจากการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ปวดแขน มีอาการชา ที่มือและนิ้ว หรือรู้สึกเสียวซ่า เหมือนมีเข็มทิ่ม โรคหอบหืด โรคหัวใจ และโรคความดันโลหิตสูง ต่อไปจะเป็นอีกแผนภาพหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นถึงว่า ถ้ามีการเคลื่อนของกระดูกสันหลังแต่ละซี่ จะมีผลกระทบต่ออวัยวะใดของร่างกาย รวมทั้งความเป็นไปได้ของอาการเจ็บป่วยที่อาจจะเกิดขึ้น มาเริ่มกันที่กระดูก C1 ซึ่งถ้ามีการเคลื่อน จะมีผลต่อการไหลเวียนของโลหิตไปที่ศีรษะ สมอง ใบหน้า หู และถ้ามีการเคลื่อนของกระดูก C2 จะมีผลกระทบต่อ ตา หู mastoid bone หรือกระดูกกกหู ซึ่งเป็นปุ่มกระดูกที่เป็นที่เกาะของกล้ามเนื้อคอ หลายมัด ทั้งกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านหน้า และด้านหลังของคอ เนื้อเยื่อภายในของปุ่มกระดูกนี้ จะเป็นโพรงอากาศเล็กๆ มากมาย ซึ่งติดต่อกับหูชั้นกลาง ดังนั้น การอักเสบของหูชั้นกลาง จึงสามารถลุกลาม เข้าสู่โพรงกระดูก หรือโพรงอากาศนี้ได้ รวมทั้ง กระดูกนี้ยังเป็นส่วนที่ติดกับสมองส่วนขมับ ซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการได้ยิน การมองเห็น การเข้าใจ และการรับรู้ความหมาย ดังนั้น อุบัติเหตุต่อกระดูกชิ้นนี้ จึงอาจส่งผลต่อการบาดเจ็บของสมองส่วนขมับได้ ต่อไปก็จะเป็น หน้าผาก ลิ้น และไซนัส ซึ่งก็คือ โพรงอากาศ บริเวณกระดูกใบหน้า ซึ่งมีอยู่สี่คู่ โดยที่คู่ที่หนึ่งจะอยู่ในกระดูกโหนกแก้ม คู่ที่สองจะอยู่ระหว่างเบ้าตา และด้านข้างของจมูก คู่ที่สามอยู่ในกระโหลกส่วนหน้าผาก ระหว่างคิ้วทั้งสอง และคู่ที่สี่อยู่ในกระดูกฐานสมอง โดยภายในโพรงไซนัส แต่ละจุดจะมีเยื่อบุไซนัส ที่ทำหน้าที่ผลิตเมือกสำหรับดักจับฝุ่น และเชื้อโรค